บันไดครับบันไดบันไดครับ บันไดครับบันไดครับ
บันไดครับ
โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
บันไดค่ะบันได ระวังนะครับบันไดครับบันไดครับ
บันไดบันไดบันได
บันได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 
ระวังครับระวังครับ
บันไดนะครับบันไดครับ
อีกหนึ่งคดีที่ได้รับความสนใจอย่างมากในสังคมตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับคดีของนางสาวแอมครับที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องแม้ว่าตำรวจจะยังไม่สรุปนะครับแต่ก็ค่อนข้างหนักไปทางนั้นแล้ว มีเหยื่อเนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยนับ10ศพได้เมื่อวานนี้ที่บิ๊กโจ๊กรองผบ.ตร.เนี่ยเปิดเผยพฤติการก็คือใครที่ไปเที่ยวกับนางสาวแอมนะครับไปดื่มไปกินอะไรกลับมาบ้านเนี่ยตายทุกรายนะครับเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็มีการจับกุมตัวเมื่อวานนี้นะครับมาสอบปากคำก็ปฏิเสธไม่ให้ข้อมูลใดๆกับนักข่าวแล้วก็ตำรวจเลยนะครับก็มีการคัดค้านการประกันตัวเบื้องต้นเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่าตามที่ได้รับรายงานเนี่ยนะครับเหยื่อหรือว่าผู้เสียชีวิตในคดีนี้เนี่ยมีประมาณ9ศพด้วยกัน นะครับเบื้องต้นเนี่ยมี10คนที่ตกเป็นเหยื่อแต่อีกคนเนี่ยรอดมาได้อย่างหวุดหวิดครับ เนี่ยครับผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่สโมสรตำรวจนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.เนี่ยเปิดเผยถึง ภาพรวมภายหลังจากที่ร่วมประชุมกับตำรวจชุดสืบสวนคดีของนางสาวแอมนะครับเป็นอดีตภรรยาของรองผู้กำกับสภ.บ้านโป่งนะครับผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนี้เนี่ยซึ่งแน่นอนว่าเกือบจะ10ศพแล้วแหละเดี๋ยวคงจะมีเพิ่มนะครับเพราะว่า เดี๋ยวต้องสอบปากคำขยายผลไปแล้วก็ครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะโผล่มาเรื่อยๆครับเพราะว่าก็เพิ่งจะทราบข่าว เนี่ยครับอย่างที่มีรายงานนะครับบอกว่าเขาก่อเหตุฆาตกรรมเนี่ยเกือบจะ10ศพแล้วแล้วก็ให้การปฏิเสธเมื่อวานนี้ ในส่วนของการสอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิตนะครับทางด้านรองผบ.ตร.บอกว่าก็ไล่เรียงเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ9ศพนะครับประมาณ10เคสรอดมาได้1คนก็รวมเป็น9ศพนะครับแล้วก็รายล่าสุดเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็นภรรยาของตำรวจเหมือนกัน นะครับแต่คนนี้เนี่ยไปรับประทานอาหารกับผู้ต้องหาก็คือนางสาวแอม มีอาการอาเจียนเจ็บแล้วก็หายกลับมาบ้านเนี่ยอาเจียนนะครับแต่ไม่ถึงกับชีวิตครับรอดมาได้ซึ่งจะเป็นพยานปากสำคัญนะครับผู้ชมทางด้านรองผบ.ตร.บอกถ้าเราสังเกตดูเหยื่อทั้งหมดเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่อยู่ในแวดวงการตำรวจเป็นภรรยานายตำรวจเป็นตำรวจหญิงบ้าง ตกเป็นเหยื่อแล้วก็เสียชีวิตโดนวางยาพิษไซยาไนด์ก็คือเชื่อมโยงกับนางสาวแอมทุกคนครับ เนี่ยครับบิ๊กโจ๊กยังเปิดเผยอีกว่าเมื่อวานนี้ที่มีการประชุมกับตำรวจนะครับในหลายๆพื้นที่เนี่ยพบว่าบางพื้นที่เนี่ยนะครับผู้ชมครับเกิดเหตุถึง2ครั้งด้วยกันก็มีผู้เสียชีวิตถึง2รายจากนี้เนี่ยนะครับก็ที่สำคัญก็คือพยานหลักฐานจากแพทย์ที่ผ่าชันสูตรศพนะครับที่นำมาสู่การออกหมายจับเพิ่มเติมแล้วก็อายัดตัวผู้ต้องหาเนี่ย อีกส่วนหนึ่งนะครับก็มีการพูดคุยกับทางตำรวจหลายๆหน่วยงานเนี่ยให้ร่วมกันตรวจสอบเช็คโทรศัพท์มือถือและข้อมูลการเงินเส้นทางการเงินว่ามีใครเนี่ยเกี่ยวข้องในคดีนี้อีกบ้างครับ
เราต้องเอาพฤติการ แวดล้อมมาเพราะอย่าลืมนะครับว่าพฤติการเหมือนกันหมดนะกินข้าวแล้วก็ตาย กินข้าวแล้วก็ตาย กินน้ำแล้วก็ตาย นะก็อยู่อย่างนี้หมดนะครับนะผมก็เชื่อมั่นนะครับว่า วันนี้ ในส่วนของตำรวจเราคัดค้านการประกัน ส่งศาลผมก็เชื่อว่าศาลก็ไม่ให้ประกัน นะครับนะเพราะว่า วันนี้ศาลก็คงจะดูจากข้อมูลต่างๆแล้วนะครับนะเพราะว่าการดำเนินการเป็นการกระทำต่อเนื่องนะครับนะเดี๋ยวครับ
ภายหลังจากการสอบปากคำตัวเมื่อกี้ค่ะเขาให้ข้อมูลนอกจากปฏิเสธแล้วเขาให้ข้อมูลอื่นว่ายังไง
เชิญ เขาไม่ให้ข้อมูลเลยเขาไม่ให้ข้อมูล
มีการชี้แจงอะไรยังไงบ้าง
ไม่เขาไม่ชี้แจงอะไร
ร้องไห้อย่างเดียวเลย
ครับก็นิดหน่อยนะครับนะ
เขาบอกไหมรู้จักกับทุกคนที่เสียชีวิตยังไงบ้าง
หมายความว่าเขาจะให้ข้อมูลกับทางศาลอย่างเดียวหรือว่าอย่างไรฮะเขาระบุ
ก็เขาให้การปฏิเสธอยู่
อืม
ก็เป็นคำให้การของเขาที่เขาสามารถให้การปฏิเสธได้
แต่เขาบอกว่ารู้จักกับผู้เสียชีวิตทุกราย
รู้จักทุกรายรู้จักทุกรายนะ
ก็ยอมรับว่ารู้จักแต่ไม่ได้ให้การอะไรเลย
ยอมรับ ไม่ได้ให้การอะไรนะครับ
แสดงว่าสรุปการเสียชีวิตทั้งหมดมีทั้งหมด10รายบวก1รายคือสาหัสก็คือเป็น11
นะ 11ครับมี9รายแล้วบวก 1 เป็น10
9 ราย
อ๋อ
9รายบวก 1รายบาดเจ็บ
บวกหนึ่งผู้เสียหาย
คือรายที่10เนี่ยก็เกือบจะตายเหมือนกันแต่ว่ามันยามันอาจจะไม่แรงนะฮะก็เขาแค่เป็นลมแล้วก็ รู้สึกว่าแฟนก็จะช่วยเหลือทันนะครับ
อยู่ที่ไหนอย่างไรเราได้สอบไปบ้างยังฮะ
สอบแล้วครับเรารู้แล้วเดี๋ยวจะเรียกมาสอบนะฮะ
ผู้หญิงผู้ชายคะที่เป็นลม
ผู้หญิง ไม่ใช่ นะไม่ใช่
มีความสัมพันธ์กันอย่างไรคะคนที่เป็นลม
เคสนี้นานยังฮะ
ก็สามีเป็นตำรวจ ก็รู้จักกับ กลุ่มนี้ก็เห็นได้ว่ากลุ่มนี้จะเป็นตำรวจหมดเพราะเขาก็เป็นอดีตภรรยาตำรวจเขาก็รู้จักในแวดวงตำรวจเหมือน
คือ
นาน
ที่ผมเรียน
คนใกล้ตัวทั้งนั้นเลยใช่ปะ
ใกล้ตัวนั่นเลยใช่ครับใกล้ตัวทั้งหมด
เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะเคสที่รอดชีวิต
เกิดขึ้นเมื่อไหร่หนึ่งรู้ไหม เดี๋ยวขอตรวจสอบข้อมูลนิดหนึ่งนะเมื่อกี้จำไม่ได้ละเมื่อกี้คุยอยู่นะฮะ
ย้อนถามไปเรื่องการเล่นวงแชร์ครับมูลค่าวงแชร์ของที่เล่นกันเนี่ยมันมากถึงขนาดที่จะต้องเอาชีวิตกันเลยครับ
ผมดูก็ไม่เยอะนะฮะดูก็ไม่เยอะ นะครับก็ดูก็ไม่เยอะนะครับ
พอจะบอกเป็นจำนวนได้ไหมครับว่าประมาณเท่าไหร่จากการที่เราได้สอบ
ยังวันนี้เรายังไม่ได้สอบละเอียดทั้งหมดนะครับนะ
แต่ดูจากพฤติการชัดเจนว่าเป็นการฆ่าเพื่อหวังทรัพย์ทั้งเงินแชร์ก็
จากนี้จะมีการ
แน่นอน
ดีและทรัพย์สินหลังตาย
ก็เป็นการฆ่าเพื่อก็เป็นการประสงค์หนึ่งประสงค์ที่จะเคลียร์หนี้สิน นะครับก็ไม่ต้องใช้หนี้นะครับสองประสงค์จะเอาประสงค์ที่จะเอาทรัพย์นะครับนะก็มีสองประเด็นนะครับ
ต้องมีการส่งตัวไปตรวจสุขภาพทางจิตด้วยไหมคะ
ตรวจ
เพราะว่า
ยังไงต้องส่งตรวจแน่นอนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวในวันศุกร์นี้นะครับผู้ชมครับบิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมเพิ่มเติมนะครับแล้วอาจจะมียอดผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นญาติเขาอาจจะมาร้องเรียนเพิ่มมาขอให้ตรวจสอบเพิ่มรวมไปถึงนะครับอาจจะมีการออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมในเรื่องนี้ด้วยส่วนอุปสรรคที่ของการทำงานคือบางเคสที่เสียชีวิตเนี่ยมันหลายปีมาแล้วนะครับตั้งแต่63ก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะขาดพยานหลักฐานตรงนี้ไปเพราะมันหลายปีแล้ว ผู้ต้องหาเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆนะครับทางบิ๊กโจ๊กบอกก็ร้องไห้ยอมรับว่ารู้จักกับผู้เสียชีวิตเกือบทุกคนนะครับเสียชีวิตเกือบ10 รายรู้จักหมดนะครับสำหรับเรื่องที่ตำรวจมุ่งปมไปนะครับก็คือเรื่องของทรัพย์สินนะครับหวังทรัพย์สินเพราะว่าทุกคนที่เสียชีวิตเนี่ยล้วนแล้วแต่มีทรัพย์สินนะครับหรืออีกประเด็นนึงก็คือหนี้ในวงแชร์นะครับวงแชร์เนี่ยมูลค่าก็ยังไม่ชัวร์นะตำรวจบอกแต่ว่ามีวงแชร์อาจจะเป็นการเคลียร์หนี้ในเรื่องนั้นก็ได้แต่เบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่าน่าจะประสงค์เอาทรัพย์ครับก็เดี๋ยวจะมีการส่ง นางสาวแอมเนี่ยไปตรวจสุขภาพจิตเขาบอกนะครับส่วนเรื่องการรักษาสุขภาพจิตเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะครับว่ามีประวัติอาการทางจิตอะไรยังไงหรือไม่ เบื้องต้นเนี่ยพบว่าไม่ได้มีการติดการพนัน นี่ครับก็มีการคัดค้านการประกันตัวนะครับแล้วบิ๊กโจ๊กก็เชื่อว่า ศาลก็น่าจะคัดค้านการประกันตัวเพราะถือว่าเป็นคดีที่โหดนะครับแล้วก็สะเทือนขวัญ รวมไปถึง ทำต่อเนื่องหลายปีก็ศาลเองก็น่าจะไม่ให้ประกันตัวในเรื่องนี้เดี๋ยวต้องติดตามมันต่อนะครับว่าจะมีเหยื่อเพิ่มขึ้นหรือว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น หรือไม่นะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งคดีที่โหดมากครับ